ปวดศีรษะไมเกรน เป็นการปวดที่รบกวนชีวิตประจำวัน โดยมีลักษณะการปวดแบบตุ๊บๆเป็นจังหวะ มักจะปวดข้างเดียวของศีรษะ แต่สามารถเป็นทั้งสองข้างได้ โดยอาการในช่วงแรกนั้นมักจะมีความรุนแรงเพียงเล็กน้อย และจะค่อยๆเพิ่มความรุนแรงขึ้น บางรายมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น คลื่นไส้อาเจียน อ่อนแรง และไวต่อแสง เสียง หรือกลิ่นมากขึ้น สาเหตุของไมเกรน ได้แก่ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในผู้หญิง มักจะพบว่าผู้หญิงมีโอกาสปวดไมเกรนมากกว่าผู้ชาย สอง ออกกำลังกายอย่างหักโหม หรือทำกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกายมากเกินไป สาม การอดอาหาร หรือการรับประทานอาหารอย่างไม่เพียงพอ สี่ การนอนหลับไม่เพียงพอหรือมากเกินไป ห้า สภาพแวดล้อม เช่น แสงจ้าหรือแสงแฟลช เสียงดัง กลิ่นที่รุนแรง และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างฉับพลัน หก การถอนหรือการพยายามลดคาเฟอีนแบบหักดิบ เจ็ด การใช้ยาบางชนิด แปด ความเครียด และ เก้า การสูบบุหรี่ อาการปวดไมเกรน แบ่งเป็นสี่ระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะก่อนมีอาการ ช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนมีอาการปวดศีรษะ มักพบอาการดังนี้ อยากอาหาร อารมณ์แปรปรวน ควบคุมการหาวไม่ได้ มีอาการหาวบ่อยครั้ง บวมน้ำ หรือปัสสาวะบ่อย สอง ระยะอาการนำ ช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีก่อนมีอาการ หรือระหว่างปวดศีรษะ มาพบอาการดังนี้ เห็นแสงแฟลช แสงจ้า หรือแสงเป็นซิกแซก และร่างกายอ่อนแรง สาม ระยะปวดศีรษะ ช่วงมีอาการปวดศีรษะตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพบอาการปวดศีรษะเพิ่มขึ้นและรุนแรงขึ้น สี่ ระยะมีอาการ ช่วงนี้อาการสามารถแสดงได้เป็นวัน มาพบอาการหมดแรง อ่อนแรง สับสน วิธีการป้องกันไมเกรนมีดังนี้ หมั่นออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ วิธีการรักษาแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง การรักษาโดยไม่ใช้ยา โดยการหลีกเลี่ยงการกระตุ้นต่างๆ เช่น แสง สี เสียง กลิ่น อากาศที่แปรเปลี่ยน การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การหากิจกรรมหรืองานอดิเรกทำ การหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด หรืออาหารที่มีความมัน สอง การรักษาโดยใช้ยา แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ยากลุ่มที่หนึ่ง ยาบรรเทาอาการปวด กินเมื่อมีอาการ ยากลุ่มบรรเทาทั่วไป เช่น ยาพาราเซตามอล ยาแก้อักเสบ ยากลุ่มทริปแทน ยากลุ่มเออร์กอต โดยยากลุ่มเออร์กอตนั้นหากใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หรือในปริมาณสูง อาจทำให้หลอดเลือดส่วนต่างๆของร่างกายนั้นหดตัว รุนแรงถึงเสียชีวิต โดยต้องใช้ยาภายใต้การควบคุมของแพทย์ ยากลุ่มที่สอง ยาป้องกันไมเกรน เหมาะสำหรับใช้ในผู้ที่มีอาการปวดบ่อยครั้ง ต้องกินยาต่อเนื่องประจำทุกวัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวด หรือลดความรุนแรงของอาการปวดลง หากพบว่าตนเองปวดศีรษะบ่อยครั้ง ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นโรคไมเกรนเสมอไป ควรไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ และหาแนวทางการแก้ไข